สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์มาเปิดคลิปที่ร้านข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ อยู่แถวหมู่บ้านลองชิมนะคะ ติดกับซอยคลองชลประทานนะคะ ใกล้ๆกับนี่ค่ะ เดี๋ยวเบียร์ให้ดูบริเวณนะคะ ใกล้ๆกับอู่ซ่อมรถนะคะ ช่างโน้ตเซอร์วิสนะคะ ร้านนี้นะคะ ก็จะมีข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว หมูลูกชิ้น แล้วก็มีข้าวกันจิ้น มีข้าวย่องห่วยนะคะ มีถั่วทอด มีข้าวฟืนนะคะ ทุกอย่าง 20 บาทค่ะ ยกเว้นข้าวฟืนนะคะ ข้าวฟืนถ้วยละ 10 บาทเองนะคะ คือป้าเขาขายดีมาก วันนี้เบียร์มาถึงตรงนี้นะคะ ประมาณ บ่าย 3กว่าๆนะคะ ตอนที่เบียร์มาถ่าย จะหมดแล้วค่ะ เหลือไม่กี่ถ้วยเองนะคะ ขนาดที่ว่าเบียร์โทรมาจองเอาไว้ก่อนแล้ว แทบจะไม่ได้ทานนะคะ นี่ค่ะ พี่วันนั่งทานอยู่ข้างหลังนะคะ ยังเจ็บแผลอยู่ค่ะ ยังไม่อยากจะออกกล้อง ค่ะ ตามเบียร์มาเลยนะคะ ว่าเบียร์จะไปสั่งอะไรทานบ้างวันนี้ ค่ะ ท่านผู้ชม เบียร์ก็จะมาสั่งแล้วนะคะ เอาข้าวซอยน้ำเงี้ยว2ถ้วยค่ะ นี่ดูป้าใส่ให้เลยนะคะ เจ้านี้ขายดีมากค่ะ
มันขยเย็นให้มันจะเอาถ่านใส่ทั้งนั้น
ลุง อันข้าวซอยจะไม่ได้บาทละ20 บาทเซ็งหมดนะ น้ำโคก็20 บาท น้ำจางก็20 บาท
อืม
ข้าวพื้น
10 บาท
10 บาท
10 บาท โอ้ <laughs> ขายถูกแต่เนาะ ข้าวกันจิ้น ข้าวอย่างจะไม่ได้20
9 บาท
บาทเนาะอ๋อ
ทุกอย่าง20 บาท ข้าวพิเศษ30
พิเศษ30ธรรมดา20 บาทเนาะ
ครับ
นี่นะคะ ทางร้านนะคะ ทั้งข้าวซอยน้ำเงี้ยว หรือว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ ถ้วยละ20 บาท ขายดีมากค่ะ เบียร์เข้ามาเกือบจะไม่ทันแล้วนะคะ
ข้าวซอยนี่ครับป้า
วันไหน
ข้าวซอย
ช่วย
ครับ
น้ำโคก
ครับ
ใส่ถุงให้ถ้วย
กินนี่ได้ก่อนอันเนาะ
อ๋อกินนี่
ได้
ครับ
ค่ะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ เหลือไม่กี่ถ้วยแล้วค่ะ มีน้ำเงี้ยว20นะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูก็ลูกชิ้นหมูก็20เหมือนกัน มีข้าวกันจิ้นนะคะ ข้าวย่องห่วย ถุงละ20ค่ะ ข้าวฟืนถ้วย10 บาทเองนะคะ ป้าเขาขายถูกมากค่ะ ลูกค้าก็เลยเยอะ ลูกค้าติดกันเยอะมากค่ะ น้ำซุปนะคะ ลุงแถวในเปิ้นห้องตีไรล่ะ
ลองชิม
เปิ้นห้องลองชิมเลยค่ะ
ลองชิม
อ๋อหมู่บ้านลองชิมเลยเนาะ
ติดถนนที่เป็นซ่อมรถ ทั่วใจนี่
อ๋อ
ลง
อยู่
สัมปทานมาก็
แถวนี้เขาก็จะเรียกว่า
ซอยเออ
ลองชิมนะคะหมู่บ้านลองชิมติดกับคลองชลประทานนะคะ ติดกับอู่ซ่อมรถนี่ค่ะ อู่โนตเซอร์วิสนะคะเดี๋ยวเบียร์จะถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะเหลือไม่กี่ถ้วยแล้วนะคะ ขายดีมากค่ะ ได้แล้วนะคะ ข้าวซอยของเบียร์กับพี่วัน นี่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ นี่นะคะถ้วยละ20 บาท ไม่ใช่ว่ารู้จักกันแล้วป้าให้เยอะนะคะ ป้าเขาขายแบบนี้จริงๆค่ะ มีทั้งแคบหมูนะคะ เครื่องปรุงค่ะ
เรา มัน มันคนของเขาเตรียมนี่นี่ มันจ้างลูก สั่งลูกกันนะ
นี่เป็นแคบเนื้อนะคะ จะเป็นเนื้อควายนะคะ
อืม
นี่ค่ะข้าวกันจีนนะคะ ถ้าภาษาไทยใหญ่ก็เรียกว่าข้าวส้มอุ่นนะคะ อันนี้ข้าวส้มอุ่นค่ะพี่น้องใต้ตั้งเซง โอ้แมงวันก็มี มีแมงวันมีแมงมนค่ะ
ขายอะไรน้องน้องแค่นี้แล้วขายนี่อยู่ก่อน
ขอบคุณ
เมื่อในก็เหลือกันในก็ค่ะเหลือกับข้าวส้มอุ่นในเย้าก็ข้าวซอยในก็ค่ะ ข้าวยองหวยก็เซงเย้า ข้าวฟื้นก็เซงเย้า ขายดีมากนะคะ วันนี้ก็เหลือข้าวกันจีนเท่านี้ค่ะ ข้าวกันจีนนี่ก็2ถุงนะคะ40 บาทนะคะจานเบ้อเริ่มเลยค่ะ นี่ค่ะแต่ละอย่างนะคะป้าขายถูกมากเลยค่ะ นี่ แคบหมูนี่ก็ห่อ5 บาทเองนะคะ แคบเนื้ออันนี้ก็5 บาทเหมือนกันค่ะ ถูกมาก แต่อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เบียร์ก็ได้สั่งมาแล้วนะคะเบียร์สั่งเป็น ข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำก็ จะแห้งไปนิดนึง อันนี้เป็นข้าวกันจีนค่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะป้าขายถูกมาก อันนี้เบียร์ก็จะปรุงแล้วค่ะ ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วนะคะนี่ตาเสือ
เอาขายเอาหลุยไปให้แล้วเพียง
ของเชียงตุงค่ะ
เขาขายยังใส่ถุงมาแล้ว เออ นี่ราคาเราเหมือนหน้าเหมือนคา
ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล ชูรส พริกน้ำส้มค่ะ พริกขั่ว พริกน้ำส้มนะคะ ใส่แค่นี้พอ อันนี้จะเป็นพริกอีกอย่างหนึ่งนะคะพริกดิบนะคะพริกแดงนี่แหละค่ะแต่มันเป็นแบบดิบแล้วก็ตำแล้วก็ไปคั่วกับน้ำมันนะคะก็จะหอม ไม่เยอะค่ะนิดหน่อย ตักใส่เพิ่นจะกินได้กับหูนี่ ใครที่แวะไปไปมาๆนะคะแถวแม่สายนะคะแถว
ทางใต้ป้าน้ำเขาคาเนี่ย
ลองชิมค่ะ
อ๋อ ดีอะเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านอยู่แถวลองชิมนะคะอยู่ปากทางเข้าร้าน
ป้านางจะตัวกัน
เย็นหมดอะค่ะ
อาหารไผ่สีทองที่เบียร์เคยพาไปเที่ยว
เป็นยังเจ้ากินได้อยู่เจ้า
เย็นหมดอะค่ะ
ช่วงวันก่อนนะคะ
เป็นยังกินได้อยู่เจ้า
จะอยู่ปากทางเข้าไปร้านอาหารไผ่สีทองนะคะที่เบียร์พาไป นั่งทานอาหารแล้วก็ ไปชมวิวสวยๆนั่นนะคะจะอยู่ปากทางร้านอาหารนั่นเองนะคะ ไม่ไกลค่ะอยู่ในตัวเมืองแม่สายนี่เองค่ะ อร่อยแล้ว มาชิมดูนะคะ คำไม่ใหญ่ค่ะคำเล็กๆเอง
มาลุงกับป้ากินด้วยกันเจ้า
เอากินเลยครับ
อ๋อหน่วยเดียว
นะ
ถ้าเอาทั้งหน่วยเนาะ
พอแล้วพอแล้วเจ้า
โอ้ย
เอาทั้งหน่วย
ก็ตีเฮิรนก็มีอยู่ค่ะ
ฮะ
ฮะ
ตีเฮิรนก็มีอยู่
นี่เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
บ่ายสามกว่าๆก็หมดแล้วนะคะ
กะหล่ำเราไม่เหรอนี่เนี่ย
เนี่ย กะหล่ำ
กะหล่ำ
มีอยู่
น่าจะมีอยู่บ้านมีอยู่เจ้า
เนี่ย
เจ้ามาก็แล้วเจ้ามีอยู่เจ้า
มีอยู่อ๋อ
เจ้า
เนี่ย
เอาไว้ขายเถอะมีเงินมีอยู่
ตีเฮิรนก็มีอยู่
มีก็เอาไปละ
นี่บอกไปไหน
เอาใส่ถุงเต็งไว้
เอาป้าก็ใจดีแต่ <laughs>
ใส่ข้าวซอย
แล้วก่อนนะคะเบียร์เติมพริกอีกกัน แดดก็จะร้อนหน่อยนะคะ ขอกระดาษหน่อย โอเคเอาเกลือตกใส่ในนี้กัน เอาพริกตกใส่ในเกลือ
มันมีเจ้าอย่างที่ อย่าง
พี่วันก็นั่งอยู่ข้างๆเบียร์นี่นะคะคือ ยังไม่ค่อยสบายค่ะแผลยังไม่หายดีก็เลยยังไม่เข้ากล้องนะคะ
ลุงป้า นับถือเขาสองคนเหมือนน้องสาวนะ
อ๋อจบมาค่ะ
อ๋อ
ยินดีค่ะ
ยินดียินดีจะนักเจ้า
ไม่ใช่ว่านับถือเหมือนเป็นคนอื่นนะเนี่ยนับถือเหมือนเป็นน้องสาวเนี่ย
อ๋ออ๋อ ก็ อย่างที่ลุงกับป้าปฏิบัติจะไอ้ฮือนี่ก็จึงคิดว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเนาะ
อืมมันหยาดมันผีน้องกันนะ
อย่าง อ๋อเป็นญาติเป็นพี่น้อง เจ้าก็ยินดีขอบคุณที่นักเจ้า
อืม
นี่เราจะใช้ประมาณนี้
โควิดป้ากับลุงหยุดขายไปนานเลยนะคะ
ข้าวยังก็พอนะ
เพิ่งขายมาได้2 วัน 3 วันนี่เองเนาะ
อ่า
อืม จัดไปค่ะคำใหญ่ๆ โอ้ลุงเอาผ้ามาปิดกั้นแดดให้แล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> นอนอ่ะ
หายร้อนไปแล้วค่ะคราวนี้
<laughs>
อันนี้นี่เนาะ เนี่ย
มาค่ะพี่น้องไตตั้งเซง มาในเบียร์พามากินจูมากินในค่ะเนาะกำไตจูมากินข้าวซอยน้ำโคหวาน20 บาทค่ะถูกแล้วก็ไรน้ำหวานอร่อยค่ะ แล้วก็ในข้าวสมอุ่นเนี่ย สองถุงถุงหนึ่ง20 บาท อันนี้หวานในน้ำ อันนี้40 บาทค่ะ ขายอยู่ที่ หมู่บ้านลองชิมปากทางเข้ากับร้านอาหารไผ่สีทองนี่ค่ะติดกับคลองชลประทานเนี่ย ถ้าเลยซอยเตียนเขาร้านอาหารไผ่สีทองมาอีกนึงก็ จะมีร้านค้าปากซอยเหียก็เจอค่ะเจอร้านข้าวซอยเนี่ยก็ข้างร้านข้าวซอยเนี่ยก็จะเป็น ช่างรถหรือว่าอู่รถเซอร์วิสเปิ้นซ่อมรถเปิ้นทำสีรถที่ไหนค่ะ ใครอยู่ในแม่สายในก็มาอุดหนุนลุงในปลาค่ะเปิ้นขายถูกถูก ข้าวพื้นตึกบาท10 บาท ข้าวซอยน้ำโคข้าวซอยน้ำจาง ข้าวส้มอุ่นข้าวยองห่วย ขายบาทหนึ่ง20 บาทค่ะ วันเปิดหลายโมงถึงหลายโมงหูค่ะ
นะ
10 โมง
เปิดตั้งแต่หลายโมงถึงหลายโมงหู
9 โมง
9 โมง
9 โมงต่อ4 โมง
9 โมงถึง4 โมงเนาะอ๋อ
10 โมงเนี่ย ตามมาแล้ว9 โมงเลยลุงเลย
9 โมงในลุงมันตัง10 โมงในป่ามา
10 โมง 11 โมงนี่แหละ
อ๋อ ถ้าพาใครกินได้ก็ กลางในเจ้าค่ะ10 โมง 11 โมงที่ไหนก็มากินแล้วค่ะเนาะถ้าว่า4 โมงได้ก็ติ่มเมี่ยวค่ะ นะคะใครที่ผ่านไปมานะคะอยากจะทานข้าวซอยน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู ข้าวกันจีนข้าวย่องห่วยนะคะอาหารไทยใหญ่นะคะมีหลากหลายอย่างค่ะก็แวะมาชิมกันได้นะคะเปิดตั้งแต่10 โมง 11 โมงเช้านะคะจนถึง4 โมงบ่าย 4 โมงนะคะ มาเข้ากล้องด้วยกันไหม
<laughs> ยังไม่พร้อม อยากจะขอบคุณอยู่คนที่เป็นห่วง หาจิตพาคนนี้ก่อน วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับคนเป็นห่วง พี่วันเนาะ ทุกๆคน ตอนนี้ยังไม่พร้อมออกกล้องแต่ก็ขอขอบคุณไว้ก่อนเนาะกับคนเป็นห่วงยังไม่หายดีค่ะ
มีแมงหวี่ พี่วันก็ ฝากขอบคุณ ท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่ฝากไถ่ถามความเป็นห่วงว่าดีขึ้นหรือยังหายหรือยังนะคะพี่วันก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เดินได้มาบ้างแล้วค่ะแต่ว่าเดินได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าแผลกำลังตึงมากค่ะ คราวนี้เบียร์จะจัดการข้าวกันจิ้นต่อแล้วนะคะ หมดไม่หมดไม่รู้ค่ะ พี่วันกินด้วยกัน ของกินในแม่สายเรานี่นะคะ มีของกินอร่อยมาก แล้วก็มีแต่ของอร่อยอร่อยเยอะนะคะ แล้วก็ขายราคาไม่แพงด้วย คีบอย่างนี้เอาค่ะ นี่ค่ะ ข้าวกันจิ้นนะคะ ไม่ใช่แหนมหมูนะคะ พริกแห้งทอดค่ะ หอมมาก มันจะมีกลิ่นหอมของ หอมแดงที่เจียวเอาไว้นี่นะคะ กินกับ อันนี้เป็นหอมแดงเจียวนะคะ ไม่ใช่กระเทียม พี่น้องชาวแม่สายนะคะ ผ่านไปมามาอุดหนุนได้ค่ะ เบียร์ก็
แต่ตรงนี้ต้องปิดกัน
<coughs> ขอปิดท้ายด้วยคำนี้นะคะ อิ่มมากแล้ว กินไม่หมดก็เดี๋ยวห่อกลับบ้านต่อค่ะ มาค่ะ คำใหญ่ๆ ร้านข้าวซอยน้ำเงี้ยวหรือว่าข้าวซอยน้ำคั่วนะคะ ของลุงน้อยกับป้านางนะคะ อยู่ปากทางเข้าซอย ร้านอาหารไผ่สีทองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เบียร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ